Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket.
มาแล้วเสื้อตะกร้อลีกรุ่น limited ปีนี้มาในโทนสีชมพูน้ำเงิน เนื้อผ้านุ่มสวมใส่สบาย สะกดทุกสายตาที่เดินผ่าน สไตล์ cool ๆแฟนคลับที่ สนใจสามารถจับจองเป็น
Always do it on my own, so I gotta get through it.
เจ้าของได้ ที่เพจเซปักตะกร้อ หรือสแกน QR Code ได้เลย
And the only thing I know is to love what I'm doing.
ครับ รีบๆหน่อย นะจ๊ะของมี
Never give up, never slow, till I finally prove it.
จำนวนจำกัด ใครได้สวมใส่รับรอง
Never listen to the no's, I just wanna keep moving.
ฮิต ติดกระแสแน่
Keep my head up when I act, head up, that's a fact.
ครับก็กลับมาชำแหละคู่ที่2นะครับในสัปดาห์ที่8นะครับฤดูกาลเลกที่2 นะก็วันเสาร์ที่2
ครับ ครับ
กรกฎาคมนะฮะระหว่างคู่ อำนาจเจริญนะเปิดบ้านต้อนรับเยือนทีมของหนองคายนั่นเองซึ่งอำนาจเจริญอยู่อันดับที่3แล้วก็หนองคายอยู่อันดับที่7ก็แข่งเวลา
ใช่ อืม
5 โมงตรงนะครับก็ทางยิมเนเซียมโรงเรียนเทศบาลอำเภอพนานั่นเอง
ครับ
ซึ่ง ช่องทางเพจเซปักตะกร้อจะทำการไลฟ์สดให้แฟนคลับได้รับชมกันนะฮะ
ครับซึ่งในเวลา 17 นาฬิกาแฟนๆก็ห้ามพลาดและในสัปดาห์นี้พี่สะครไปด้วยนี่
อ๋อใช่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 
ใช่ไหม ใครมีบัญชีหาบัญชีหรือว่ากฐินสำหรับพี่สาคร
โอ้ย อย่าเลย
รอได้เลยครับ
อ๋อ
รู้สึกว่ากฐินจะยาวนะเรานะ
จริง
<laughs> นี่เป็นแฟนๆเขารออยู่แล้วเนี่ย
โอ้ยตายละ
นะ
โอ้ย
<laughs> โชคดีนะ
โชคดีไหมเนี่ย
<laughs> อันนี้หยอกๆนะครับ <laughs> ไง
ก็ ไปกลับไปดูว่ากองเชียร์ของวานอนเขาเป็นยังไงบ้าง
แฟนๆพนาครับ เขาคึกคักนะ
คือคักหรือเปล่า
เบอร์เกมนี้น่าจะ ทางทัพวานอนน่าจะยกทัพเข้าไปเชียร์กันเยอะนะครับถือว่าเป็นเกมอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจเพราะว่า อำนาจเจริญเนี่ยกำลังต้องการที่จะ ได้แต้มโดยเฉพาะ2คะแนนเพื่อที่จะไล่ล่าทีมจ่าฝูง
อืม
คืออำนาจเจริญตามหลังสุพรรณบุรีอยู่2คะแนน
อืม
นะถ้าได้2คะแนนนะครับถ้าได้2คะแนน โอกาสลุ้นแชมป์จะยังเปิดกว้างเสมอแต่ถ้า1คะแนนเนี่ยมีแต่ว่าอาจจะเหนื่อยหน่อย
ใช่อย่าง
ต้องลุ้นเหนื่อยเลยล่ะ
ถ้าเก็บ2แต้มได้นะอย่างอำนาจเจริญจากที่นัดที่ผ่านมาเนี่ยแพ้ให้กับ
อืม อืม
ช้างศึกนะ
ใช่
ถ้าวัดกันแล้วเนี่ยจบฤดูกาลเนี่ยยังไงเนี่ยต้องตีแต้มให้ขาด
ครับ
ถ้าเท่ากันแล้วเนี่ยโอ้ head to head นี่อาจจะ แพ้ได้นะ
ใช่คือเรื่องของ head to head มันก็นะ
ใช่
อันลำบากกันนะครับ อ่ะแต่ว่าเจอกับหนองคายนะครับดูผลงานนัดล่าสุดกันหน่อย
หนองคาย ครับ
อำนาจเจริญแพ้ให้กับสุพรรณ0-2 ในเกมล่าสุด ส่วนหนองคายแพ้ให้กับพิษณุโลก0-2 ก็คือแพ้มาทั้ง2ทีมนะครับ
อืม
ในการเจอกันนัดแรก เมื่อเลกแรกนะฮะพี่
สัปดาห์ที่หนึ่งเลย
ใช่
รู้สึกว่าทางทีมอำนาจเจริญบุกไปเก็บ2แต้มนะ กับหนองคายนะครับก็ถือว่า
ครับ
ทีมเป็นทีมเต็งอยู่แล้วทีมตั้งแต่เปิดฤดูกาลมานี่ทีมก็คือ
ใช่
เขาเรียกอะไร ตำรวจทั้งกองเลย <laughs> ทั้งกองเลยแหละ
คืออำนาจเจริญก็ถือว่าเป็นทีมเต็งนะครับสำหรับการแข่งขันตะกร้อลีกและครั้งนี้ในเลข2ก็มีการปรับ
ใช่ น่าจะมีการปรับ
ทัพแล้วก็ผมเชื่อว่ายังเป็นทีมเต็งอยู่ยังมีโอกาสลุ้นแชมป์อยู่
มีไหม อืม
นะฮะ ในการเจอหนองคายถ้าถามว่าหนักไหม ผมว่าก็ยังหนักสู้กับทีมอื่นไม่ได้ถ้าเทียบฟอร์มต่อฟอร์มนะเทียบผู้เล่นตำแหน่งต่อตำแหน่งเนี่ยซึ่งอำนาจเจริญเนี่ยไม่ว่าจะเป็นธนพลทรัพย์เย็นโยธินตันศรี
ก็น่าเป็นห่วง อืม
พิสิทธิ์ถิ่นบางบนชาญชัยสาริกานะครับส่วนอีกที่ก็มีคมกฤษนะฮะมีมงคลปัทวงศ์กฤษดา สังวังนะครับสุภกิจแก้วทุ่งเนี่ยโอ้โห
อืม
เสิร์ฟ ทำ
อืม
ชงเกมรับ ยังแน่นยังดีกว่าแต่หนองคายอย่างที่บอกคือเขาก็มีดีอยู่ทีม
ดีหมด มีทีมแต่ มันเหมือนไปไม่สุด
ใช่
เหมือนไปไม่สุดจริงๆทีมของนาคาพยองหรือหนองคายนั่นเองนะครับผม ถ้าดูแล้วนัดนี้เนี่ยเหนื่อย
อืม
เหนื่อยเหนื่อยที่ อาจจะ มีบาดแผลเยอะ
เป็นไง
<laughs> ผมดูแล้ว
นะอภิศักดิ์สารชรไหวไหม
เจ้าหลงนะหลงตีหลงเฉินนี่
พอจะนำทัพน้องๆสู้ได้ไหม
ตีหลงเฉินนี่โอ้โหฟอร์มการเล่นจากที่ผ่านมานัดล่าสุดนี่ ยังระเบิดฟอร์มยังไม่ดีเท่าไหร่นะฮะ
มีเกียรติศักดิ์อภัยวุฒินันท์คำชนะอภิศักดิ์สารชรณรงค์ฤทธิ์ปราบงูเหลือมเนี่ยพอไหวไหม หรือว่าโกศลสมเสา สู้ได้ไหม
โกศลสมเสานะถือว่า
สารวัตรสะอาดม่วง
เกมเสิร์ฟก็ถือว่ายังก็มีหลุดบ้าง แต่ก็สามารถถ้าจะต้าน วานอนนี่ ดูแล้วเหนื่อย
คือเท่าที่ดูเท่าที่เห็นเกมของหนองคายในหลายแมตช์เนี่ย
เหนื่อย
คือแน่นอนว่าถ้าเทียบกับผู้เล่นของอำนาจเจริญนะ ตำแหน่งแบ็คเนี่ยเป็นรองแน่นอน
เป็นรองหมดเอาง่ายดีกว่าเป็นรองหมดเลยดีกว่า
ใช่ เป็นรองพิสิทธิ์เป็นรองชันชัยสาริกาเป็นรองกฤษดาสังวังเป็นรองสุภกิจแก้วทุ่ง
ผมว่านะพี่กอบอยู่ที่ตัวนักกีฬาแหละถ้าเกิดมีความฮึกเหิมนะ
อืม
ไม่รู้ล่ะเฮ้ยถ้าเจอกับทีมระดับแบบหัวตารางนี่ยังไงก็เราไม่มีอะไรจะเสียไง
ครับ
วัดได้วัดไปเลยชนไปเลยนะฮะ
อืม
ต้องคืออยู่ที่ใจอย่างเดียวครับผมว่าอยู่ที่ใจอย่างเดียวของตัวนักกีฬา
อืม อืม
นาคาพยองเนี่ยหนองคายเนี่ยฮะ
อืม ครับแล้วก็ในส่วนของตัวทำเนี่ยผมว่า สู้ได้สูสีนะตัวทำแต่ว่าตำแหน่งเรื่องของการชงลูกการยกเนี่ย
ชง
เนี่ยผมว่าทางหนองคายเนี่ย เท่าที่เห็นเนี่ยยัง หลุดยังไม่เข้าตำแหน่งยังไม่เข้าจุดนัดพบเท่าไหร่
หนองคายเขามี
ถ้าเทียบกับมงคลปัทวงศ์กับทางด้านของโยธินเนี่ย แล้วยิ่งในเลข2เนี่ย อำนาจเจริญเนี่ยเสริมทัพถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ตรงชั่วโมงนี้ผมว่ายังเป็นรองอยู่
เป็นรองเยอะ
หนองคายเป็นรองเยอะ นะครับ
เกมเปิดลูกนี่ก็ถือว่า ไม่ดี
เออ
ฝั่งของหนองคายเนี่ย
เออ
ลูกเสิร์ฟเนี่ยเปิดแล้วปิ้นออกไปไหลไม่ว่าจะด้านข้างด้านหลังนี่ถ้าเปิดดีเนี่ยโอกาสทำแต้มก็น่าจะมีโอกาสเหมือนกันนี่อย่างว่าตัวเตะที่พี่กอกว่าของหนองคายนี่
อืม อืม ครับ ถือว่าดีสหวัฒน์สหัสโมอาจโมก็ใช้ได้
ถือว่าดีนะเออ ถ้าเปิดดีๆอ่ะโอ้โหและชงสวยๆเนี่ยนะโอกาสนี่
เออ ครับ อืม
ทำให้ฝั่งคู่ต่อสู้นี่ก็มีหนาวเหมือนกัน
นะครับอ่ะก็ต้องมาดูกันว่าจะเป็นยังไงไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของทั้งสองฝั่งกันหน่อย
ครับ
เริ่มกันที่เจ้าบ้านก่อนเลยครับทางอำนาจเจริญ เกมนี้ พร้อมแค่ไหนไปฟังกันครับ
เชิญครับ
ครับผมสวัสดีครับวรุษ ดวงเพ็ญผู้จัดการทีมสโมสรตะกร้ออำนาจเจริญนะครับก็สำหรับเกมวันเสาร์นี้นะครับเวลา 17 นาฬิกานะครับที่เราจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือน นะครับ นาคาพยองนะครับหนองคายก็ นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่านะครับแมตช์นี้จะเป็นแมตช์ที่เรียกความมั่นใจของน้องๆนักกีฬากลับมานะครับหลังจาก3นัดที่ผ่านมาเรายังหาชัยชนะไม่เจอเลยนะครับก็หวังว่าแมตช์เนี้ยที่เราเจอหนองคายนะครับจะเป็นแมตช์ที่เรียกขวัญกำลังใจนะครับของพวกเรานะครับกลับมาใหม่นะครับก็มั่นใจครับว่าจะเก็บ2แต้มในบ้านนะครับเพื่อนะครับไล่จี้จ่าฝูงต่อไปนะครับผมขอบคุณครับ
ทีนี้มาดูทางฝั่งของ
ทีมเยือน
หนองคายหน่อยทีมเยือนไปฟังกันฮะ
สวัสดีครับผมสิบเอกเจนณรงค์ดาวสกุลนะครับผู้ฝึกสอนเซปักตะกร้อหนองคายนาคาพยอง สำหรับ การที่เราจะออกไปเยือนอำนาจเจริญในครั้งนี้นะครับ ซึ่งในเลกที่2เราก็ได้ตัวนักกีฬาที่เป็นผู้เล่นที่มีคุณภาพมาเสริมทัพ คิดว่าอย่างน้อยในการไปเยือนอำนาจเจริญในครั้งนี้เราน่าจะมีแต้มกลับมาบ้างนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับการวางตัวผู้เล่นและการจัดวางทีม นะครับก็ต้องรอลุ้นกันว่าแมตช์แรกในเลกที่2นะครับเราอาจจะแบ่งแต้ม กลับมาให้กับทีมหนองคายนาคาพยอง อย่างน้อย1แต้มครับ ขอบคุณครับ
ก็ต้องมาดูกันนะครับซึ่งถ้าให้ผมมองนะผมว่ายังไงอำนาจเจริญนี่เหนือกว่า
เหนือกว่าอยู่แล้วดูแล้ว
ทุกตำแหน่ง นะ
มาถึงนี้แล้วนี่
แล้วก็ ถ้าให้เป็นแต้มต่อเนี่ยผมให้4บวกถึง5เลยนะ4บวกถึง5นะ มี คือเกมเสิร์ฟของพิสิทธิ์เนี่ยเขาเชื่อใจได้ไง
ต้ารับตะแรก
ใช่คือยังเป็นเครื่องหมายการค้า ของอำนาจเจริญ แล้วก็กฤษดาสังวังเนี่ยผมว่าเลข2เนี่ยน่าจะระเบิดฟอร์มได้เปรี้ยงปร้างเหมือนอย่างที่เราเคยเห็นมาคอยดูนะ แมตช์นี้ผมว่าอำนาจเจริญนี่น่าจะถล่มขาดผมขอฟันธงก่อนแล้วกัน
เอาเหรอเอาเลย
ฟันธงก่อนเลย
เอาเลยพี่
ผมว่าเกมนี้วานอนขยี้ 2-0 ครับ
ส่วนผมนะก็คิดว่านะฮะอำนาจเจริญเล่นในบ้านด้วยนะครับก็อยากจะ เขาเรียกอะไร เป็นของขวัญให้กับทางกองเชียร์หรือแฟนคลับนะฮะก็คิดว่าอำนาจเจริญนี่เก็บ2แต้มครับผม
ส่วนสัปดาห์นี้นะครับแฟนๆก็ยังจะได้ร่วมสนุกนะครับร่วมสนุกเหมือนเดิมก็คือทายผลการแข่งขันทั้ง3คู่นะครับทายมาให้ถูกโดยพิมพ์ใต้
ครับผม
คลิปนะมาได้เลยนะครับแต่ละคลิปนะครับพิมพ์มาได้เลยแต่ละคู่
ของแต่ละ คู่ชำแหละนะฮะคู่ 1คู่2คู่3นะครับก็จะได้รับเสื้อตะกร้อลีกนะเป็นเสื้อคอกลมนะแบบนี้เลยนะครับตัวนี้ฮะที่พี่กอกใส่อยู่นี่โอ้ตอนนี้ฮิตมากแล้วคอปกขายดีมากเลยฮะ
ใช่นะ ครับ เหรอ
คอกลมก็สวยนะครับก็จะได้
ครับ
รางวัลเป็นคอกลมนะครับ FC
ครับผมก็อย่าลืมนะครับมาร่วมสนุกกันนะชมการแข่งขันตะกร้อไทยลีกแล้วก็มาลุ้นรางวัลกันนะฮะซึ่งเราก็จะมี ให้กิจกรรมนี้มีทุกสัปดาห์นะครับ
ทุกสัปดาห์จนกว่าปิดฤดูกาลนะครับผม
ครับผมก็ขอให้แฟนๆทุกท่านโชคดีครับ
ครับผมโชคดีครับ
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket.